พวกเราเป็นตัวแทนของปอปลายห้องบนค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงเรื่องคุกกี้เสี่ยงภัยค่ะ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยนะคะ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เอ๊ะวันนี้จะมีอะไรสนุกสนุกที่โรงเรียนไหมนะ
ใช่ใช่ใช่ที่โรงเรียนเรามีแต่เด็กแสบๆทั้งนั้นเลย
จริงเหรอ ใครกันอ่ะ
นี่พวกเธอมายืนคุยอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ไปเข้าเรียน เฮ้ยนั่งคุยกันต่อดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยห้องป .5/1 มีเรื่องแล้ว
เรื่องอะไรวะ
เราขอนึกก่อน อ๋อ เรื่องมันมีอยู่ว่า เราลืมมันไปแล้ว
ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันไปสืบมาแล้ว เอ๊ะนี่มันสายลับนี่นา ฉันเป็นผู้อยากรู้ ฉันรู้ทุกอย่าง ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังเอง เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ
เนี่ยเรามีขนมมาใหม่ พี่ เนี่ยเรามีขนมมาใหม่ พี่ชายให้มา เราไปเอาแก๊งโอทัวมาเป็นแก๊งเราไหม เอาดิ
ขนมนี่น่ากินจังเลย
โอ๊ยเป็นไรไหมโอ๊ยโอ๊ยเป็นไรไหม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพครับ
สวัสดีครับคุณครูบี
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคาบนี้ก็เป็นคาบโฮมรูมเนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงปัญหา หรือว่าเด็กๆมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้คุณครูฟังไหมคะ
นี่ครับ
ว่าไงลูก
คือว่าสามคนเนี่ยครับเขากลั่นแกล้งเพื่อนครับ แล้วเขาก็ไม่ตั้งใจเรียนด้วยครับ
โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวสามคนนี้เลิกเรียนแล้วไงเดี๋ยวขอคุยกับครูบีขอคุยกับพวกหนูหน่อยนะคะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้เด็กๆกลับบ้านได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพครับ
ขอบคุณครับคุณครูบี
นี่พวกนาย แก๊งโอทัวไปฟ้องครูอ่ะ เราแกล้งคืนไหมอ่ะ
เอาดิ
เนี่ยเรามีขนมมาใหม่ พี่ชายให้มา เราไปเอาแก๊งโอทัวมาเป็นแก๊งเราไหม
เอาดิ และนี่มันผสมอะไรอ่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์ ลองกินไหมล่ะ
เอาดิ
กินไหนกัน งับกินเลย
เรากินแล้ว เรายังรู้สึกไม่ค่อยเป็นไรเลย แล้วโอทูจะเป็นไรเหรอ
รออีกสักพักดิ
แน่ใจเหรอ
ลองให้อาทิตย์กินด้วยดิเผื่ออาทิตย์จะรู้สึก พี่มันก็ไม่รู้สึกอะไร ดูดิ ยังไม่รู้สึกอะรออีกสักพักละกันพี่บอกว่าให้รอประมาณ5 นาทีเดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวมันจะออกผลอ่ะ
ได้ ลองดูแล้วกัน
A few moments later.
จงบินเอาถ้าที่เราจะบินไหว
แค่ที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปถ้าถึงฝันแค่นั้นพอ
เย้
ที่ว่าผมไปไหนเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
นี่พวกนายเรามีขนมมาใหม่อ่ะพี่ชายเราเพิ่งให้มาพวกนายจะเอาไหม
เอา
โอทูโอทูอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากกิน
โอเค
นายไม่เอาเดี๋ยวเราเอาเอง
โอเค สวัสดีค่ะ
วันนี้มารับชมข่าว เมื่อวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2568 ก็มีคุณแม่มาแจ้งความว่า มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสลบอยู่ในห้องนอน เพราะเกิดเหตุการณ์กินคุกกี้กัญชาไปค่ะ
คุกกี้กัญชา อันตรายถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ
ข้างนอกอาจจะดูสีสันสวยงามน่ากินหอม แต่ข้างในอาจจะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คุณคิดนะคะ ข้างในนะคะ อันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ ก็คือยาเสพติดนะคะ ก็แบบไม่ได้ปลอดภัยนะคะ กินไปอาจจะช็อก หรือแบบอาจมีเหตุการณ์อื่นๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ถ้าจะกินนะคะ ก็เลือกดูให้ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขนมนี่น่ากินจังเลย
อืมโอ๊ย ปวดหัวช่วยด้วยอืมเออ อะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไหม
โอ๊ย
พี่เป็นไร
โอ๊ย กินขนมนี่เข้าไปแล้วมันปวดหัว
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ ฉันคือพยาบาลไม่ทราบว่าเด็กคนนี้เกิดอะไรขึ้น
เขากินขนมอันนี้ไปครับ แล้วเขาก็สลบไปเลยครับ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เอ๊ะ เหมือนขนมนี้มีส่วนผสมของกัญชาอยู่ข้างในนะคะ
จริงเหรอครับ แล้วต้องทำยังไงกับเขาครับ
ต้องรีบนำเขาส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
ครับผม
กัญชาเป็นพืชที่ส่งผลต่อระบบประสาท ซึ่งในกัญชามีสารที่ชื่อว่า THC ส่งผลต่อระบบประสาทกระตุ้นให้เกิดอาการหลอนและช็อกจนหมดสติได้ ถ้าแพ้อาจจะถึงชีวิตได้ค่ะ ก่อนที่จะ เลือกรับประทานควรตรวจดูส่วนผสมก่อนทุกครั้ง และเด็กๆไม่ควรรับประทานอาหารและขนมที่มีส่วนผสมของกัญชาค่ะ และการกลั่นแกล้งกันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
ขอเสียง